สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะ ก็ใส่มาหาที่ถ่ายงานนะคะ แล้วก็พอดีว่าไปเปิด Airbnb ดูแล้วก็เจอห้องที่รู้สึกว่าแบบน่าจะสวย แต่ก็ไม่เคยเห็นของจริงใช่ไหมก็เลยลองมาเช่าดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ก็สวยอยู่นะ เป็นโรงแรมเล็กๆอยู่ในซอยสุขุมวิทสามสิบสามแยกสี่นะคะ ต้องบอกว่าไงเดียก็ไม่ได้ไม่ได้สะอาดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาแค่ภาพรวมอะไรแบบนี้มันก็โอเคอยู่นะคะ นี่จากประตูห้องเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่ามันจะเป็นการตกแต่งสไตล์ Muji นะคะ อาจจะเป็นโทนสีกว้างอยู่นะ ก็มี living room มีมุมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าห้องนี้จริงๆมันมีสามห้องนอน ซึ่งมันเหมาะกับแบบเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้สไตล์ Airbnb เหมือนตอนไซไปเที่ยวไต้หวันไซก็นอน Airbnb กันกับเพื่อนๆนะคะ พอรู้สึกว่ามันคุ้มกว่าการไปเช่าโรงแรม อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ มี bathtub แล้วก็มีเป็น shower อีกทีหนึ่งนะคะ ห้องใหญ่อยู่ แล้วก็จะมีห้องนอน ห้องนอนนี้ก็จะแบบมีทั้งเตียงคู่และก็เตียงเดี่ยวนะคะ แสงธรรมชาติ คือที่จองห้องเนี้ยค่ะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นห้องที่เหมือนแบบเป็น rooftop เนาะ แล้วก็แบบเน้นให้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ยไซก็เลยแบบโอเค อันนี้พี่ต้นพาทัวร์ห้องนอนอีกห้องนึงหน่อย
นี่นะครับก็จะเป็นห้องนอนที่เป็นสองเตียงนะครับ ก็จะมีหน้าต่างสูง
แค่นี้
แค่
แต่สิ่งที่เราแปลกใจมากก็คือประตูเขา
แบบ
คือข้างในอ่ะมีที่จับเว้ย แต่ว่าข้างนอกอ่ะ คือสมมติว่าเราปิดประตูห้องใช่ป่ะ แล้วเราเดินออกไปข้างนอกอ่ะ เปิดยังไงวะ
ไงฮัลโหล
<laughs> มันไม่คุ้นอ่ะ มันควรจะมีอะไรให้แบบจับนิดนึง
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหนึ่งนะครับ
อีกห้องน้ำหนึ่ง
แต่อันนี้จะเป็นแบบ
มีสองห้องน้ำนะคะ
ดูแบบโล่งๆนะใช้แสงธรรมชาติ
เออ มีต้นไม้ด้วย อ่ะ ต้นไม้จริงนะทุกคน อย่างที่เราบอกทุกคนไปว่ามันเป็นต้นไม้จริงนะคะ สภาพน้อง <laughs> ในการอยู่ในบ้านก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งสายกับต้นคิดว่าจะนอนห้องนี้ อันนี้มีเตียงเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้เขามีระเบียงนะคะ คือมันสามารถออกได้จากตรงห้องนั่งเล่นเมื่อกี้เลยอะตรงนี้สูบบุหรี่ได้ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำแบบ his and her นะคะ ใหญ่ๆ มันก็สวยดีอยู่นะ แล้วก็พอดีที่เลือกห้องนี้เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้วางของอะไรต่างๆของเรานะคะ ซึ่งของขนมาเยอะมาก เพราะว่าทรายจะเอางานมาถ่ายด้วย เพราะว่าการที่เรามาเช่าอยู่ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าเราอะจะถ่ายงานนั่นเอง <laughs> อันนี้คือวันแรกเลยนะ ยังไม่ได้เข้าพักใดๆทั้งสิ้น อีกหนึ่งข้อที่ทรายอะไม่เห็นไม่มี แล้วก็คิดว่า เอ้ยทำไมไม่มีวะ ก็คือกระจกเต็มตัว ไม่มีเลยหาไม่ได้เลยในห้องนี้ อาจจะควรมีกระจกอยู่ตรงนี้สักบานนึงอะไรแบบนี้นึกออกปะเขามีครัวด้วยนะคะ มีตู้เย็น มีครัว มีอะไรแบบนี้ แต่ว่า <laughs> ถังขยะ เธอไม่เข้ากับห้องมากๆ ทำไมเนี่ย เรารู้ได้ไงว่าห้องไม่สะอาดนะคะ เราดูจากตรงนี้ค่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วจ้า โซฟงโซฟาก็จะมีความเลอะนิดหน่อยนะคะ คือถ้าไม่คิดมากเอาแต่ภาพรวมอ่ะมันก็สวย แต่ถ้าเราลง detail ปุ๊บอะเออห้องก็แบบโคตรช้ำ <laughs> ใช่อ่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้อพวกทิชชู่เนาะ แล้วก็รองเท้าใส่ในบ้านมาใส่นะคะ เพราะว่ามันเหนียวเท้าอ่ะไม่ได้จริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีผ้าเช็ดตัวใดๆ แล้วเราก็ไม่ได้เอามาเลยอ่ะ เครียดอยู่นะเนี่ย เราโทรไปถามเขามาว่ามีผ้าเช็ดตัวไหม เขาบอกว่าวางอยู่ในห้องนอนนะคะ แต่เราไม่เห็นนะเมื่อกี้อะ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้หน้าสวยแล้ว <laughs> เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนเปลี่ยนชุดหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือมืดแล้วจ้า ไม่ใช่ตอนเช้าแต่อย่างใด ถ่ายงานตลอดเลย แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะออกไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้ไซอยู่สุขุมวิทสามสิบสาม มันสามารถเดินไปที่ เอ็มควอเทียร์ เอ็มโพเรียม ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่ากินอะไรดี <laughs> ถึงแล้วนะคะ กินอะไร
คิดไม่ออกเลยฮะ กินอะไรดีช่วยกันเลือกหน่อย
อยากกินพิซซ่า วันก่อนเห็นร้านพิซซ่ามาเปิดนะคะ สรุปเรามากินร้านนี้นะคะ กินข้าวยุคโควิดอะค่ะ
ยังไงบ้าง
ต้น
อืม
คือ
แค่กระจกใส บางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น
อยู่ในคุกทำตัวดีๆนะ อย่าไปทะเลาะกับพี่ๆเขา
บอกลูกแล้วด้วย
อีเวน ขนตาแสนสะพรึง ฟูมาก มัสคาร่าตัวเดิมนะคะ Canmake เพิ่มเติมคือมันใกล้จะหมดอายุแล้วมันจะมีความแบบหนึบๆหน่อย
แต่งหนวดก่อน
เนี่ยมีเล่นหูเล่นตากับกล้อง อีกหน่อยปล่อยให้ทำคลิปคนเดียวละ
ไม่อยากเล่นที่
มีความขิงความตะไคร้แล้วก็แบบไม่รู้มีมะตูมป่ะ
มัน
มาแล้วค่ะจานแรกของเรา อ้วงเป็นหน้าทัฟเฟิลแน่ๆเลยทัฟเฟิลเยอะมากอะทุกคน
ใช่
วันแห่งการกินช้า ชีสอร่อยมากเลยอะ
เผ็ดเยอะมาก
อ่ะวากิวมาแล้ว โปรตีนเดียวของเราในวันนี้ อร่อยอ่ะ พี่ต้นมันหน้าเหมือนพี่ต้นมากเลยอ่ะ
ไม่มาชอบลูกตามันลูกตามันแป๋วมากเลยเนี่ยรับรองว่าเด็กๆชอบมาก
น่ากลัวเป็นกูปลาทิ้งเลยอ่ะ
เออ
ที่เราไปสั่ง item ไม่รับไว้เนาะเดี๋ยวไปเอาเขาบอกว่าใช้เวลาสิบนาทีนะคะ
แอ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะเดินไปซื้อของในซูเปอร์ให้แม่ก่อน
ครับเอ
เต้นทำไม
อะไรดีกำลังค่าเต้นของเราละซื้ออะไรดี เออเตี้ยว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 
ต้นหมดแล้วภาพลักษณ์ที่ไว้หนวดอ่ะ
เขียน เด็กๆที่ถือตุ๊กตามินเนี่ยนนะครับ
เดี๋ยวมึงเจอคาถาสิบอีกแทง
ถือ ถือแล้วจะพูดภาษามินเนี่ยนได้เหรอ
ไม่ได้
จริงๆไม่เชื่อเราไปทำตามดูสิ
เด็กๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแวะอีกแล้วบอกให้เดินตามมาเอาอะไรอีก
กระดาษอันเนี้ยมันสุดยอดมากเลยนะมันเป็นกระดาษเกรดอาหารระดับเกรด
มาเปลืองตังกระดาษธรรมดาก็ใช้ได้เอาไปเก็บ
อยากได้
ไม่ต้องร้อง เบื่อสิวมากเลยอะสิวขึ้นขึ้นแบบขึ้นอะไรนักหนาไม่ได้อวดต้อยนะคะทุกคน มังคุดให้แม่แพงมากเลยอะโลละสี่ร้อยอะอันนี้โลละสามร้อย
แต่ดูก่อนว่ามันเขียนว่าออร์แกนิก
จริงๆก็มังคุดทั่วๆไปก็กินได้ไม่จำเป็นต้องออร์แกนิก แต่แม่เขาอยากกินอะโดนด่าแน่นอนสำหรับราคาเนี้ย แต่ก็เห็นอยากกินอะ ซื้อน้อยหน่าให้แม่ค่ะ
ยังไม่จบ
คือหลายคนอาจจะไม่รู้จักน้อยหน่าแล้วเนาะเด็กๆรุ่นใหม่ๆตอนเราเด็กๆเรากินบ่อยนะ
ตอนเด็กๆปีเขาจะเป็นเหาเยอะนะฮะเขาก็จะต้องเอาใบน้อยหนากับเหล้าขาวผสมกัน
เฮ้ยอันนี้มันนิ่ม มึงรู้ได้ไง
ใช่ล้อเล่น
เอ้ยทำจริงไม่ใช่แค่ใบน้อยหน่ามันจะจะใช้ใบฝรั่งฝรั่งบ้านฝรั่งขี้นก
<laughs> อ๋อเออใช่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 
จะบอกว่าสูตรฆ่าเหาของคนสมัยก่อนอะคือนอกจากใบน้อยหน่าใช่ป่ะเอาตำกับอะไรก็ไม่รู้อะแต่รู้ว่าที่บ้านอะเอาน้ำมันก๊าซ ราดหัว คือถ้าใครจุดไฟเราก็พึบเลยแสบมากนี่คือสิ่งที่เราสั่งไว้เมื่อกี้นะคะต้องรอสิบห้านาที <laughs> กินอีกแล้วสวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ bye bye โรงแรมเก่าแล้วนะคะกำลังจะย้ายไปโรงแรมใหม่ย้ายไปเรื่อยเพราะว่างานไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวเราจะย้ายไป Rosewood กันนะคะครั้งนี้ทำไมกลับไป Rosewood อีกแล้วเพิ่งจะไปมาก็จะบอกว่าคือแม่เขาไปดูคลิปที่เราอ่ะถ่ายที่ไปนอน staycation ที่ Rosewood คราวที่แล้วเนาะแล้วเขาก็แบบอยากไปบ้างวันนี้ก็เลยจะพาแม่ไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวทรายกับต้นอาจจะเข้าไปเช็คอินก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ตามมาทีหลังนะคะเดี๋ยวไปดูกันคราวนี้ทรายจองเป็นห้อง type ที่ยังไม่เคยเข้าไปนอนมาก่อนนะคะเป็นสองห้องนอนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะคะ เฮ้ย อ๋อ ก็คือ connect ไปห้องนี้ ห้าศูนย์สี่ แล้วส่วนอันนี้ก็เป็น ห้าศูนย์ห้า จริงๆเราคงไม่ต้องให้เขาแบบอธิบายวิธีการใช้งานใดๆ คุ้นเคยมาก สองห้องนี้นะคะ ก็คือห้องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นห้อง Premier Suite ใส่ให้ทุกคนดูก่อนละกันว่า Premier มันหน้าตาเป็นไง เพราะว่ายังไม่เคยถ่ายลงไปในคลิปนะคะ น่าจะเคยมาพักครั้งหนึ่งมั้งแต่จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อ่ะไปดูกัน อันนี้จะเป็นโซนห้องที่เป็น Premier นะคะ เข้ามาก็จะเจอมินิบาร์ก่อนเลย แล้วก็จะเป็น walk-in closet เล็กๆไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็น connect ไปที่ห้องอาบน้ำ แล้วก็มีอ่างอยู่ตรงนี้นะคะ มีไดสันให้ทุกห้องนะคะใน Rosewood แล้วก็ connect จากห้องน้ำนะคะมาที่ห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนก็จะ connect กันกับห้องนั่งเล่นอีกทีหนึ่งนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นวิวนี้เลยที่เราเห็นกันในรูปโปรโมทโรงแรมบ่อยๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นตึกมหาทุนอันนี้ด้านข้างเป็นทางด่วนเพลินจิตนะคะ ห้องนั่งเล่น type นี้ก็จะซ่อนอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ จะมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งเป็นชุด มีทีวีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะคะ ถ้าใส่เข้าใจไม่ผิดนะน่าจะเป็นพวก deluxe อะไรแบบนี้ค่ะ ที่เป็นห้อง type เล็กหน่อย ก็สวยอยู่นะ โซฟาน่ารักมากเลย ห้องใหญ่นะคะ ไม่เล็กเลย ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ วิวเดียวกันนะคะ ห้องนี้มีกระจกเยอะดีชอบ ก็มินิบาร์ของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น closet เล็กๆนะคะ ขนมต้อนรับวันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อยากกินอ่ะ น่าจะเป็นทาร์ตมะม่วง ทำไรน่ะ
แกจ้าโม
น่าเกลียดจัง ไปละ เดี๋ยวไป unpack แล้วก็จะได้ถ่ายงานต่อ <laughs> ดูแม่ดิ นอนตายไปแล้วหนึ่ง ไป เยนี่จะทำค็อกเทล เขามีแบบเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็มีสูตรเมนูค็อกเทลนะคะ ซึ่งเอาจริงไหม อย่าทำเองเลย เพราะว่าไม่น่าจะกินได้ แต่ถ้าอยากเล่น <laughs> ก็เล่น ไม่รู้จักอุปกรณ์เหล่านี้เลย อะไรวะเนี่ย แล้วช้อนมันต้องยาวขนาดนี้เลย
แล้วจะนอนมันเนี่ย
ไม่นอนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกาย วันนี้มีคนชมว่าขาสวยด้วย
ใครวะโอ้ อืม
อืม
ควิกควิกควิก
อย่าขวิดเป็นควายเหรอ ใส่จองห้องอาหารหนานเป่ยไว้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาแม่ไปกินเป็ดปักกิ่งอีกแล้ว ก็เลยคิดว่าก่อนที่จะไปกินอาหารเนี่ย เดี๋ยวออกกำลังกายหน่อยก่อนละกันเนาะ ฟิตเนสไม่เปิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง cardio กันในห้องนะคะ เดี๋ยวทรายกับน้องสาวจะ cardio ตรงตรงนี้ ไปดูกันไม่มีชุดด้วย เดี๋ยวทรายจะเริ่มเป็น warm up ก่อนนะคะ โดยคลิปที่ทรายจะดูนะคะ ก็จะเป็นของเอมี่วองนะคะ คือเล่นกันแล้วรู้สึกว่าคนนี้แบบเฮ้ยเข้าทางเหมือนจริตได้กับเราที่สุดนะคะ แล้วก็มันก็มีหลายๆแบบให้เล่นเนาะ แต่ของทรายจะเล่นเป็นแบบ low impact นะคะ ก็คือจะไม่มีกระโดด ไม่มีอะไรเกี่ยวกับพวกข้อเข่าอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเหนื่อยเกินนะ ก็จะเป็นคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันเริ่มไงวะ
Down all the way to the floor.
โอ้ยลงไม่ได้
Push your torso up. Then twist your torso and
มันคือยังไงวะ เดี๋ยวจะเหยียบดิ งงอ่ะ อย่างงี้ ไม่เห็นเลยไม่เห็นว่ามันเดินแขน สรุปคลิป warm up ของเรานะคะ ก็ประสบความสำเร็จประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือขำแล้วก็หัวเราะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็นคลิปอื่นนะคะ คลิปถัดไปนะคะ เราก็จะเลือกเป็นจริงๆสองอันเนี้ยใส่ออกอยู่ทุกวันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะเลือกเป็นอันนี้ เพราะว่ามันเป็นแบบ no mat ก็คือไม่ต้องมีเสื่อโยคะก็ได้นะคะ ซึ่งเหมาะมากเพราะเมื่อกี้ลองแล้วมันลื่น <laughs> พื้นพรมมันลื่น เดี๋ยวเรามาคลิปนี้กันนะคะ
Exercise. Repeat for forty-five seconds. Suspense, guys, but I promise you it's worth almost to the minute.
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
Rest.
Nice, good job.
Hip width apart, arms extended out. You can do it. I know you can. Rest. Oh my god, we did it, guys.
And now it's time to jump.
เสร็จ แล้วค่ะทุกคน
You can follow some of the simple stretches here.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน สี่สิบห้า นาที เอ็กซ์ไซส์ของวันนี้นะคะ ดูสภาพ เหนื่อยจริงทุกคน คืออันนี้มันเป็น cardio อย่างเดียวเนาะ มันก็เล่นง่ายๆที่บ้านเนาะ
Almost
เหนื่อย เหนื่อยแบบหูจะอื้อแล้ว ไป เดี๋ยวไปเตรียมตัวไปกินข้าวต่อนะคะ ก็ได้เวลานอนแล้วนะคะ เลอทำไมอ่ะ เขาถ่ายอยู่อ่ะ เกลียดอ่ะ จะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบใน Rosewood มากๆเลยนะคะ ก็คือชุดเครื่องนอน คราวที่แล้วพูดไปแล้วทีหนึ่งเนาะ ก็ยังอยากจะพูดอีกก็แบบ มันโคตรดูดวิญญาณอะทุกคน ดีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหมอน เป็นแบบ topper เป็นผ้าปูทุกสิ่งอย่าง รักเขา วันนี้ไม่ไหวแล้ว ขอนอนหลับก่อน บ๊ายบาย